นี่ครับคืนนี้เรานอนที่บัวหลวงนาครา นะครับมี บ้านพักเป็นหลังเป็นหลังเยอะเลย นะครับเขาบอกว่ามีถึง สี่สิบสามหลัง นะครับ ตรงนี้น่าจะเงียบสงบดีอยู่เนาะ นะครับเข้าไป ห้องที่นอนอ่าคือ เก้าเก้าสอนเพชรชมพูนะครับเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูในห้อง เอนะครับโอ้ ในห้องก็จะเป็น เตียงใหญ่เลยนะครับ ห้องกว้างขวางมีแอร์ อ่ามีแอร์แล้วก็ที่นอนเตียงใหญ่ มีไฟฟ้ามีโทรทัศน์ มีตู้เย็น นะครับพัดลมก็มี ใครหนาวๆไม่ชอบแอร์ก็เอาพัดลมนะครับเดี๋ยวดูห้องน้ำ ครับห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำก็ โอ้ใหญ่โตนะครับมี นี่ครับ ห้องน้ำเนาะมีน้ำอุ่นด้วยนะครับ นี่ครับโรงแรมที่เราจะนอนคืนนี้ ราคา สี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยบาทครับผม นี่ครับคือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนี้ โรงแรมบัวหลวง นาครา รีสอร์ทบัวหลวงนาครานะครับ บริการที่พักยี่สิบสี่ชั่วโมง พัดลมแอร์ทีวีตู้เย็นน้ำอุ่น ไวไฟ ฟรี ตลอดนะครับเมื่อคืนนี้พัก ผมพักอยู่ หลังโน้นนะครับหลังสุดๆโน้นราคาสี่ร้อยบาทนะครับราคาไม่แพงห้องใหญ่กว้างขวางครับ ถ้าใครมาเที่ยวปากชมก็ อย่าลืมนะครับรีสอร์ท โรงแรมบัวหลวงนาคราครับ